สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พร้อมเนาะ
นะครับ ครับผม
อ่ะฟอสมุกครับวันนี้มาร่วมนะครับกิจกรรม สวิตช์หยุดเชื้อ HPV เป็นยังไงบ้างครับอ่ะฟอสก่อนก็ได้ครับ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางทีมงานเนี่ยเลือกเรามาเป็นคู่แรกในการมาเป็นกระบอกเสียงให้มารณรงค์ให้แบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับรณรงค์กันมาฉีดวัคซีนนะครับผมก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญก็รู้สึกว่าถ้าเราได้แบบว่าป้องกันไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันเท่าที่ฟังดูในงานวิจัยเนี่ยมันลดความเสี่ยงได้ถึง90%เลยนะครับผมแล้วก็ช่วยป้องกันมะเร็งตั้ง5ชนิดดังนั้นก็ใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับก็มาฉีดดีกว่านะครับใช่ครับ
อ่ะ
ก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติครับเหมือนเราได้เป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งครับที่แบบว่าให้คนแบบเขาเรียกว่าอะไรตื่นตัว
อืม
ตื่นตัวไหมตื่นตัวในการแบบว่า
อืมตระหนักรู้อืม
รู้ว่าจริงๆแล้วไวรัส HPV เนี่ยมันใกล้ตัวเรามากครับผมมันสามารถนำไปสู่มะเร็งแบบที่มัน
อืม
แบบฆ่าชีวิตคนไทยแบบอันดับ2เลยอะครับ
อืม
ในผู้หญิงจริงๆแล้วในผู้ชายก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับใช่ๆ
อย่างแต่ละคนมีเป็นห่วงสุขภาพกันและกันอะไรยังไงบ้างครับอ่ะฟอสก่อน
ฝุ่นแหละถ้
มุกอะไรไหมครับพูดเนาะตอน
อืม
าของฟอสก็ฝุ่น
นี้
ใช่ครับเหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าผมกับบุ๊คก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกันเลยครับก็รู้สึกว่า
ใช่ อืม
จะห่วงเรื่องของฝุ่นเพราะว่า
ใช่
พวกเราเนี่ยทำงาน outdoor กันค่อนข้างเยอะด้วยเนื้องานเนี่ยบางทีแบบเราใส่แมสไม่ได้แต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองโดยการแบบว่าอาจจะหาแบบมันเป็นเหมือน option ก็แบบเป็นที่พ่นจมูก ฟังก์ชันก็คือฉีดไปมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็น oil เป็นเจลแบบมาป้องกันอะไรอย่างเงี้ยพวกละอองฝุ่นแล้วก็ล้างจมูกอะครับแต่ว่าเราก็จะบอกตลอดเฮ้ยใส่แมสได้ก็ใส่นะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เหมือนกันเรื่องฝุ่นอะไรเงี้ยครับใช่
นะครับ
บุ๊กก็ฝุ่นครับเอาจริงๆบุ๊กแบบช่วงเนี้ยบุ๊กแสบตาแล้วก็แบบเหมือนน้ำมูกมันไหลตลอดเวลา
พูดเหมือนกัน
อืม
ตลอดอะครับบุ๊กว่าทุกคนก็น่าจะเป็นป่ะแบบ จริงๆอยากให้ไม่ใช่แค่ฟอสแหละทุกคนแหละใช่แบบว่า
ใส่แมส
แบบออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็ใส่แมสใช่แล้วก็แบบว่า อะไรเลี่ยงการวิ่งนอกอาคารไปก่อนอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่า
การออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับทุกรูปแบบ
ใช่เพราะว่านี่ ผมอะจะบอกฟอสตลอดบอกเฮ้ยฟอสโหวันนี้แม่งเราไปออกกองเงี้ย
อืม
ฝุ่น200อีกแล้วว่ะอะไรเงี้ยใช่ซึ่งช่วงเนี้ยฝุ่น200แบบ up ตลอดเลยอะครับ
อืม
ใช่ก็แบบเป็นห่วงเรื่องนี้มากมากที่สุดครับ
อย่างแบบเพื่อนผู้หญิงอะไรมีแบบเคยมาถามเราเรื่องเกี่ยวกับไวรัส HPV หรืออะไรอย่างนี้ไหมเพื่อนผู้หญิง
อะไรนะครับหมายถึงอ๋อ
อ๋อ
มีไหม
จริงๆจริงๆก็เคยคุยกับเพื่อนไปบ้างนะครับว่า เออแบบเพื่อนก็เคยเล่าให้ฟังว่ามันตอนเนี้ยมันมีสิ่งนี้นะที่แบบเป็นวัคซีนแบบมันเป็นแบบสิ่งใหม่เป็นนวัตกรรมอะไรก็การที่แบบว่าเราฉีดไว้อะมันก็ดีเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่าผู้หญิงที่เสี่ยงนะครับผู้ชายเนี่ยเราก็สามารถเป็นพาหะนำพาให้แบบว่าให้คู่ของเราได้เพราะฉะนั้นก็ควรฉีดทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยครับใช่เพราะว่าก็ฟังมาจากเพื่อนก็เพราะผมก็เพิ่งรู้นะว่าผู้ชายก็ฉีดได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมคงหาเวลาไปฉีดเพราะว่าเราก็ไม่อยากเป็นเกิดความเสี่ยงเป็นมะเร็งเหมือนกันเลยครับใช่ก็กันไว้ดีกว่าแก้ครับใช่
มีเคล็ดลับอะไรที่แบบอยากจะบอกมาบ้างให้ฝากหน่อยครับเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพหรือว่า
หมายถึงสุขภาพ
ใช่ครับ
ทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากงานนี้ก่อนแล้วกันครับผมก็อยากจะฝากนะครับผมเรื่องใครที่รู้สึกว่ารู้ตัวเองแบบ
งานนี้
รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะ กังวลแล้วกันกังวลเรื่องไวรัส HPV นะครับก็อยากให้มาเขาเรียกว่ารับคำปรึกษาที่บูธได้นะครับก็บูธจัดถึงวันที่26นะครับผมก็มีแพทย์เฉพาะทางมาดูแลอย่างเต็มที่ทุกวันเลยนะครับ
อืม
ครับ
ผมก็แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องฝุ่นนี่แหละใช่เพราะว่าบุ๊กก็เป็นคนแบบเป็นภูมิแพ้ฝุ่นอยู่แล้วอะแล้วแบบพอฝุ่นมันเยอะแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าถ้าสมมติบางอย่างเราไม่สามารถที่จะ ไปควบคุมคนอื่นเขาได้แล้วก็กันที่ตัวเองก็คือแบบ
ครับ
ปิดแมสใช่ครับ
ครับก็ฝากเลยครับเกี่ยวกับไวรัส HPV หรือว่าการดูแลสุขภาพครับ
ครับผมก็อยากจะชวนทุกคนมาฉีดวัคซีนกันเยอะนะครับผมก็กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมผมมองว่ามันก็คุ้มกับระยะยาวนะครับเพราะว่าในงานวิจัยก็วัคซีนเขาก็บอกแล้วว่าระยะเวลาการป้องกันเนี่ย10-15 ปีนะครับผมส่วนก็เรื่องสุขภาพก็ออกไปข้างนอกช่วงนี้ก็ใส่แมสนะครับผมแล้วก็กินดื่มน้ำที่สะอาดแล้วก็พยายามอย่ากินของสุกอย่ากินของดิบเพราะว่าผมเพิ่งท้องเสียเป็นอาหารเป็นพิษมาอะไรเงี้ยครับใช่ก็พยายามกินของสุกแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆงดกิจกรรมพวกแบบว่า
ครับ เออ
เอาดอ
กีฬาแบบพวก outdoor อะไรเงี้ยครับอาจจะแบบว่าเล่น indoor ไปก่อนอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์ครับผมก็เป็นห่วงทุกคนมากๆเพราะว่าผมก็ป่วยมาอะไรเงี้ยตั้งแต่ต้น
ป่วยมา
นี่เพิ่งเข้าโรงพยาบาลไป
ปีเลย ใช่
เป็นยังไงบ้างครับอัปเดตอาการหน่อยตอนยังไงครับ
ก็ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยแบบไม่เคยเป็นนานขนาดนี้เลยไงครับใช่ใช่เพราะว่าไข้ขึ้นแบบ39แบบ2ชั่วโมง3ชั่วโมงถ่ายแบบ8รอบอะไรเงี้ยจริงๆวันนี้ยังถ่ายเป็นน้ำอยู่เลยแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้แบบมีไข้ไม่ได้เพลียไม่ได้ไส้บิดแต่อย่างวันแรกอะผมอ้วกเลย แบบ
อ๋อ
อ้วกเลยอ้วกแตกเลยแล้วก็แบบอยู่ดีๆก็เหมือน น็อกไปเลยอะไรเงี้ยอีกแล้วก็นอนก็นอนไปตื่นมาก็ดีขึ้นแล้วเหมือนแบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินยาแล้วฤทธิ์ยามันลงอย่างเงี้ยวันที่2คือ admit เลยเพราะไม่ไหวแล้วใช่
แต่ฮามากปกติอะฟอสอะเป็นคนที่แบบว่ามีอะไรป่วยก็จะมาพูดให้ฟังใช่ป่ะ
เออแต่นี่
แต่ฟอสก็จะแบบไหวไหวเพื่อนไหวไหวแบบไหวตลอดอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แต่รอบนี้ไม่
ไม่
เกม
เอ็ดเกมเลย
ใช่เกมเมื่อวานจะไปหาก็ออกไปแล้ว
เอ๊ะ
อะไรนะครับ
ว่า
เป็นวันครึ่งครับวันครึ่งเพราะว่าผมเข้าอีกวันหนึ่งช่วงกลางคืนแล้ววันครึ่งวันครึ่งครับใช่
สาเหตุมันเกิดจากอะไรตอน
ก็กิน
คุณหมอบอก
ผมไปกินอาหารที่มันแบบไม่ได้สะอาดเลยครับใช่เราก็สะเพร่าเอง
อืม
ด้วยความที่เราหิวอะเนาะคือจริงๆอะปกติอะถ้าแบบว่าอาหารพวกของสดเงี้ยถ้าผมไม่ได้ซื้อเองอะผมไม่กินเลยแต่ว่าวันนั้นมันแบบเออคงไม่เป็นไรหรอกเพราะจำได้ว่ากินไปแค่2ชิ้นเอง
อ๋อ
นั่งกินกับจูเนียร์เนี่ย
อ๋อ
ไอ้จูเนียร์ไม่เป็นไรผมเป็น
จูเนียร์มันกินน้อยไง
เออ
เอาละ
ผมกิน 2 ชิ้นเองอะไรเงี้ยเออก็เออคงไม่กินแล้วอะไรเงี้ยเออก็คงจะกินแค่แบบว่าที่ตัวเองแบบสั่งมาหรือว่าอะไรเงี้ยเออคงแบบเข็ดเลยอะเพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมเข้าโรงพยาบาลท้องเสียผมก็เนี่ยอาหารเป็นพิษแซลมอนตัวเดิมเลย
ใช่จูเนียร์กินนิดเดียว
ปีนี้ก็แซลมอนอีกแล้วก็เออคงพอแล้วครับเออเข็ดแล้วไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วเพราะว่ารอบนี้หนักเกินอะผมรู้สึกแบบรู้สึกนอยด้วยเพราะว่าพอมันถ่ายเยอะน้ำหนักผมลดอะแล้วผมแบบไม่
แบบนี้
self ตัวเองอะไรเงี้ยเออใช่เออใช่อย่างเมื่อวานแบบ
หล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้ว
เออ แต่เมื่อวานบุ๊กมันมาหาเงี้ยผมก็เออไม่ต้องถ่ายรูปนะอะไรเงี้ยเออแบบเอออย่างเงี้ยเออเพราะผมแบบบางอะเออใช่
แบบนี้ต้องเช็คอาหารแบบเยอะ
รู้สึกแบบ
เออ recheck ไหมเรื่องการกิน
ขึ้นไหมคะพี่ฟอส
ก็หลังจากนี้ก็คงแค่แบบกินที่ตัวเองสั่งหรือว่าแบบเออกินของสุกอะไรครับใช่แล้วก็อะไรที่มันเสี่ยงก็คงจะไม่ลองแล้วคงจะดมก่อนหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวหลังๆเดี๋ยวถ้าหายแล้วเดี๋ยวจะกลับมาฟิตเนสเหมือนเดิมแต่คือช่วงเนี้ยผมไปเล่นฟิตเนสไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันหมดแรงนิดหนึ่งไงครับใช่ใช่
ตอนนี้ต้องติดน้ำเกลืออยู่ไหมคะพี่ฟอสหรือว่าแบบไม่ต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
กินน้ำเกลือ
ต้องติดน้ำเกลืออยู่ไหมคะหรือไม่ต้อง
ใส่น้ำเกลืออย่างเงี้ย
ก็ไม่ต้องแล้วครับตอนนี้ก็กินยาตามอาการก็จะมีพวกยาแก้ปวดท้องอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ยาฆ่าเชื้อก็ต้องกินให้หมด ใช่ครับแล้วก็กินพวกพาราอะไรครับพวกอะไรพวกนี้ตามอาการเลยใช่ครับ
พี่บุ๊คคะพอเห็
พวกดูแล
นอาการของพี่ฟอสแบบเนี้ยเราค่อนข้างจะแบบเลือกอาหารกินมากยิ่งขึ้นไหมคะ
บุ๊กเหรอ
อืม
ไม่
เขาเหรอ
<laughs> แต่บุ๊กเป็นคนกินมั่วซั่วจริงเอาแต่
เออ
เออ
ว่าเออเราก็ เรื่องของสดก็คงต้องดูดีๆแหละครับใช่ก็คงต้องซื้อเองแหละแต่บุ๊กเป็นคนกินแบบบุ๊กกินชอบกินของเขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างปลาลงปลาร้าไงบุ๊กก็กินหมดอะใช่ปลาร้าของดิบแซลมอนเนื้อสดเนื้อดิบอะไรกินหมดใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรแหละครับ
อา อืม
ก็ควรเลือกบ้างอะครับใช่
แล้วมีแนะนำหรือเป็นห่วงอะไรไหม ตอนที่ฟอสแบบเขาไม่สบายด้วย
ก็ตั้งแต่
อืม
ฟอสอ้วกแล้วแหละก็บอกว่าเออเพื่อนไป admit เถอะแต่นี่รั้นไง
เออ
ได้ดื้อ
รั้นแล้วตอนแรกก็บอกให้ admit ทิ้งไว้แล้วก็เออเสร็จงานเนี้ยแล้วก็ค่อยไป
ก็ตอนออกเออ
admit ต่อ
ไม่ไป
อ๋อ
ไม่
อ๋อไม่เลยเหรอ
ทำไม่ได้
พี่จอมโทรมาบอกไอ้ฟอสมันดื้อมากเนี่ยมันออกมาแล้วมันคิดถึงแมว
ทำ
อ๋อ
เออนี่ก็ไม่รู้นี่นึกว่าฟอส admit 2 วัน
เออ
ใช่จะไปหาก็อ่ะ ไปซะแล้ว
เออ ใช่ครับ
ดื้อดื้อคนนี้เขาดื้อครับดื้อ
แต่เราก็เป็นห่วง
ก็เป็นห่วงแหละก็เพื่อนเราเออ
สุดใจเนาะ
เออใช่
ใช่ครับ
เออมันก็เห็นแล้วแหละวันออกกองผมว่ามันบอกผมปากซีดแล้ววันนั้นน่ะตอนถ่ายกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ก็เออก็ลากกันจบอะไรเงี้ยเออใช่
แต่นอกจากนี้พอท้องเสียแล้วมันแบบพอ
ก็ได้อยู่ อ๋อใช่ผมแบบสั่งน้ำมูกเป็นเลือด
อุ่นเหรอมัน เป็นเลือดเลยเหรอ
ก็เหมือนหลายๆคนนะครับที่ช่วงนี้แบบเออเส้นเลือดฝอยในโพรงจมูกมันแตกอะไรเงี้ย
เออ
แต่คือว่าผมอะล้างจมูกแล้วพอล้างน้ำเกลือใช่เปล่ามันก็เออสั่งพวกแบบสั่งออกมา
อ๋ออาจจะสั่งแรงไปใช่ไหม
เออ
แล้ว
ผมว่ามันก็ไม่ได้แรงนะแต่ว่าเออมันคงจะแบบอาจจะมี something บางอย่างแหละเออก็พวก PM แหละผมว่า
เออมันก็เลยแตก
มันก็หนักมากช่วงเนี้ยผมก็เลยเออสั่งน้ำมูกเป็นเลือดใช่
อ๋อ
เป็นก้อนเลย
ก็คือด้วยฝุ่นด้วยอะไรด้วยใช่ไหมหรือว่ายังไงช่วงนี้เนาะ
อาด้วยฝุ่นด้วยฝุ่น เออใช่ฝุ่นเลยอะครับ
หลายคนก็ตกใจเป็นห่วงเพราะว่ามันเยอะ มีเลือดออกมาที่ฟอร์
เออผมก็ คือผมก็อยากทำให้มันดีกว่านี้แต่ผมไม่รู้จะทำยังไงอะแบบเอองาน
อ๋อ
มัน outdoor เยอะอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากจะชวนทุกคนก็ใส่แมสครับใครใส่แมสได้ใส่เหอะ
ใช่
ผมอะอยากใส่แมสจะตายอะผมยังบางทีผมยังใส่ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ จริงครับก็ใส่แมสได้ใส่แมสเพราะว่า PM นี่คือเขาบอกเลยนะครับว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกแบบ เขาลองแบบว่าใน lab เนี่ยเขาลองมาตรวจว่าแบบเออถ้าเราแบบเอา PM เข้าร่างกายประมาณเท่าแบบมนุษย์หายใจเนี่ยเหมือนวันหนึ่งอะเราดูดบุหรี่วันละแบบไม่รู้กี่ตัวเหมือนกัน
เออ
ใช่ครับเหมือนเราสูบบุหรี่ตลอดเวลาครับ ใช่โดยที่เราก็ไม่ได้สูบ แต่ PM เนี่ยเหมือนเราดูดบุหรี่ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ใช่เพราะว่าวันนั้นอะผมหายใจแน่นหน้าอก
อ่ะบุ๊กนะเราก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะยังไงบ้างเอ่ยตัวเรามีผลกระทบหรืออะไรยังไงบ้างครับตอนนี้เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับฝุ่น
ใช่ครับ
อะไรนะครับ
อะไรพวกเนี้ยมีผลกระทบอะไรบ้างหรือยัง
หมายถึงเรื่อง
เกี่ยวกับสุขภาพฝุ่นน่ะ
อ๋อก็บุ๊กก็มีแสบตานี่แหละครับใช่รู้สึกว่าเคืองๆ
เยอะมาก
อืม
แล้วก็เหมือนหายใจไม่ค่อยดีอะครับใช่ก็มีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คิดว่าปกติก็เลยยังไม่ได้ไปหาหมออะไรครับ
อืม
ใช่ก็ดูแลตัวเองไปก่อน
อืม
ซื้อเครื่องกรองนี่ก็รอเครื่องกรองเครื่องที่สอง
อืม
อ๋อ
อยู่
เออ
ใช่แต่ว่าคนเขาพูดไว้แล้วเขายังไม่ได้ซื้อให้
อ๋อทวงเหรอ
ตกลงยังไง
ล้อเล่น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 
จะทวงตัวฟอสจะซื้อไหม
ก็ซื้อได้ถ้าให้เล่าความลับไง
เอ
อ๋อ
เออ
อ
ก็ตกลงกันแล้ว
ขอร้อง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 อันนี้
เออเราได้ไหมล่ะขอได้
ได้
เออ
ไหมความลับสองเรื่อง
ไหมเธอขอได้ไหม
เงิน
อะไรนะครับ
เนี่ยขอได้ไหม
เครื่อง
เรื่องหู
แลก
กรอง
ฟัง
กับเครื่องกรองได้ไหม
เครื่องกรองไม่ใช่ปัญหา
เออ
เอาเครื่องกรอง
เลย
ไม่เอา
ก่อน
ให้เล่า
มันอายมันอายมันอายเกิน
เอ้ยเออจริงๆเล่าตรงนี้ได้เลยนะ
อย่าไอ้
ใช่ป่ะ
ได้หรือเปล่า
ฟอส
เล่าสิเร็ว
ไม่อันนี้ขอเก็บเป็นความลับระหว่างฟอสกับบุ๊กนิรันดร์การ
อ่า อ่
อ๋อ
ถ้าเรื่องนี้ได้ถูกแพร่
า
นิรันดร์การ
พายไปแสดงว่ามีแค่ฟอสคนเดียวที่เผยแพร่ออกไป
นานมากตลอด
บุ๊กก็คือบุ๊กอะเอางี้แล้วกันบุ๊กก็คือบุ๊กอะ
อ่า
อ่ะมันไม่มีอะไรมันแค่หูฟังแล้วก็
ฟัง
หายเหยนิดหน่อย
ชอบคิดไปเองอะไรเงี้ยเออ
เริ่มแล้ว
ออกมาหน่อยๆแล้วแล้วมันยังไงต่อนะ
เอาขอเปลี่ยน เรื่องได้ไหมครับ
อ่าได้เอาเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องมาอัปเดตอัปเดต
เออ
เอออัปเดต
อ่า
อัปเดตซีรีส์ของเราถ่าย
ของเราหน่อย
อ่าอาทิตย์นี้ก็มี
อัปเดตซีรีส์ อ่ะ
Perfect 10 Liner Midterm ครับผม
Midterm วันอาทิตย์
เออ
ใช่ก็ไปดูกันในโรงนะครับผมก็ที่สยามภาวลัย
ใช่ครับ
ครับ
ก็ตอนนี้บัตรโซเอาไปแล้วแหละก็ใครมีบัตรก็อยากให้กำไว้แน่ๆแล้วก็มาเจอเราครับ
เออ จ้ะ
ครับผม
เออ
ใช่ส่วนใครไม่มีบัตรเนี่ยก็ดูได้เหมือนเดิมครับ สองทุ่มครึ่ง ครับแล้วก็มีเวอร์ชัน uncut VTV
ใช่ครับใช่
ใช่ครับพร้อมกันทั่วโลก
ใช่ครับ
แล้วช่วงนี้ก็แบบใกล้แล้วเนาะใกล้จะปิดกล้องแล้วด้วยใช่ไหมเราถ่าย
ใช่ครับปิดกล้อง
เหลืออีก2 คิว
ยาวนานเลย
เหลือแบบเออปิดกล้องแล้วครับผมก็ ยาวนานเหมือนกัน6-7 เดือนอะนานมาก
เรา8เพื่อน
เออไม่เคยรู้สึกนาน
แปด
เรา 8
ขนาดนั้นเลยเออนานมาก
ใช่
แล้วเราอยู่จนจบด้วยเนาะตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับใช่ อ๋อใช่ ใช่ใช่เพราะเราเป็นรุ่นพี่ใช่ครับก็ดีใจครับ
เราเอาขั้นตอนหมดเนาะ
เป็นตอน
รักนักแสดงเรื่องนี้มากเพราะกองแบบสนิทสนิทกันมากอะไรก็รู้สึกสนุกอะไรเงี้ยใช่เออแต่ก็โอเคปิดกล้องก็โอเค
รักกองเรื่องนี้มากครับเพราะว่าได้เงินครบทุกตอนเลยครับ
เออเลิศเออ
<laughs> ล้อเล่นฮะ
ขออีกนิดนึงอ่ะปีใหม่ที่ผ่านมาพี่
ครับผม
ครับ
บุ๊คเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นพาครอบครัวไป
ใช
เอาเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบมีแฮชแท็กขึ้นมาทุกวันเลยนะคิดถึงอะไรเขาขนาดนั้นเหรอ
่
ผมเหรอครับ
อืม
แต่ฟอนมันเล่น
ผมใช่ไหม
แฟนเขาแบบมีแฮชแท็กทุกวันเลยว่าโอ๊ยเนี่ยอยู่ๆก็แบบแตงคิดถึงไหมนู่นนั่นนี่
มันมีแฮชแท็กอะไรบ้างอะบุ๊กลืมไปแล้วบุ๊กความจำสั้นนะเดี๋ยวนี้
เออผมก็ไม่
ตามรัก
ดูกันนะ
ได้ดู
ตามจำสั้นแต่รักฉันยาว
เราดูกันนะ มีมี
มีแฮชแท็กอะไรบ้าง
มีเขามี
ก็คือมันก็ติดเทรนด์ขึ้นอะไรทุกวันนะเนาะ
ทุกวันใช่เขามี
อ๋อใช่
เช่น
คิดถึง
เพราะว่า
อะไร
เขาบ่นคิดถึงทุกวันเลย
อ๋อมันมี ที่เราแคปรูปที่เรา call วิดีโอคุยกันแล้วก็เออ
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับพวกเราคิดถึงกันอ๋อผมจำได้แล้ว
อ่า
ไม่เพราะฟอสอะบอกบุ๊กบอกว่าฟอสจะไปเที่ยวแล้วตอนช่วงนั้นนะบุ๊กก็
เออ ไปเที่ยวกับครอบครัวผมไปกับเพื่อน
ไปเที่ยวว่าเฮ้ย ใช่ฟอสบอกว่าตอนนั้นอะกำลังจะไปเที่ยวอยู่
อืม
แล้วก็เฮ้ยอยากเห็นวิวด้วยก็เลยขอโทรไปอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ใช่ อ่าใช่ครับใช่ใช่แบบผมไปเขาใหญ่บุ๊กอยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่
ใช่ครับใช่ ก็สนุกดีวันนั้น ใช่ครับใช่
ไปดิ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ถ้างั้นก็ฝากไอ้นี่แล้วกันงานของเราทั้งหมดแล้วกันค่ะ
งาน
ก็ ยังไงวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับกับงานวัคซีน HPV นะครับผมรณรงค์เลยนะครับอยากเชิญทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยฉีดหรือไม่เคยตรวจเนี่ยก็มาตรวจมาฉีดกันเยอะๆนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับฉีดวัคซีนเข็มนึงเนี่ย10-15 ปีตามงานวิจัยเลยแล้วก็ช่วยป้องกันมะเร็งเนี่ย5ชนิดเลยนะครับก็ลดความเสี่ยงไปถึง 90% ยังไงฉีดก็ไม่ดีกว่าฉีดนะครับผมใช่ครับยังไงก็อยากจะฝากชวนทุกคนนะครับอาจจะไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะครับอาจจะเป็น
ผู้ชายด้วย
ท่านพี่ผู้ชายที่เป็นแฟนด้วยนะครับเพราะว่า อย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่าผู้ชายเนี่ยก็เป็นพาหะในการนำโรคได้นะครับผมในการที่จะนำโรคไปติดผู้หญิงนะครับก็ยังไงก็อยากจะชวนทุกคนนะครับมาฉีดกันเยอะๆนะครับผมเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปฉีดเหมือนกันถ้าผมมีเวลาผมว่าผมยังไม่เคยฉีดเหมือนกันก็อยากจะฝากงานนี้ด้วยมีถึงวันที่26นี้นะครับยังไงก็มาเจอกันเยอะๆนะครับผม
ครับผม
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุ
ขอบคุณครับ
ับ
ณครับ
นี่ตัวถ่ายรูปมา
ขอบคุณครับ ครับผม